มีอีกหนึ่งเมนูมานำเสนอนะครับ โดยเราจะใช้ชาซีลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของเรา สอง ส่วนต่อชาไข่มุกตัวนี้นะครับ หนึ่ง ส่วนก็จะให้ความเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นหอมนิดนึงนะครับ ขึ้นมาได้ทั้งรสชาติชาและทั้งความหอมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
เริ่มแรกนะครับผมก็จะใช้ชาตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซีลอนนะครับ ตัวนี้เพื่อให้กลิ่นและรสชาติชานะครับ ประมาณ สอง ช้อนชานะครับ ไม่ต้องพูนมาก แล้วก็ตัวชาอาสัมไข่มุกนะครับ เป็นตัวนี้เป็นสูตรหอมนะครับ ที่ประมาณ หนึ่ง ช้อนชาแบบไม่พูนนะครับ ก็ใส่น้ำร้อนนะครับ แล้วก็แช่ไว้ตามปกตินะครับ ตัวนี้ผมจะชงด้วยนมสดเราก็มาทำนมกันนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือใช้นมนะครับ แล้วก็ผมก็เติมน้ำเชื่อมไซรัปลงไปหน่อยนะครับ ตามความชอบเลยนะครับ ชอบน้ำเชื่อมแบบไหนก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็มากรองกากชาของเรานะครับ กรองชาของเรานะครับ หลังจากที่เราแช่ไปสักพักหนึ่งนะครับ บีบตัวชาที่แช่ไว้นะครับ ก็จะได้ความเข้มข้นขึ้นประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่นมลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ชานะครับ คนนิดหน่อยก็จะได้ชาที่สีสันสวยงาม รสชาติเข้มข้นนะครับ มีความหอมเบาๆบางๆนะครับ เป็นชาที่มีเสน่ห์อีกตัวหนึ่งนะครับ ลองชงกันดู